สวัสดีครับผม ตอนนี้มาอยู่ที่ ร้าน Land Bike นะฮะนี่จำหน่ายจักรยานมือ2จากญี่ปุ่นนะฮะ เบอร์โทรนี่ 086-701-5905 นะฮะ เปิดบริการทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น นี่นะฮะ มี Facebook นะ Facebook ก็คือสมรศรีลาล้อมนะฮะนี่ add ได้เลยนะฮะแล้วก็ LINE นี่ LINE Land Bike นะฮะตรงตัวเลยนะฮะ Land Bike นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะวันนี้มีรถใหม่มาเพียบเลยนะมีตู้ใหญ่มาลงนะฮะวันนี้ เห็นบอก300 กว่าคันเลยนะฮะเดี๋ยวพามาชมนะ นี่นะฮะ โอ้โหนี่เต็มไปหมดเลยนะ ตอนนี้ก็คือมีเริ่มลงตั้งแต่ตี 5แล้วนะฮะลงตั้งแต่ตี 5แล้วผมมาไม่ทันนะตอนนี้มัน8 โมงกว่านะฮะ โอ้โหนี่ มีหมดเลยนะฮะเสือหมอบเสือภูเขานะลงมาเพียบเลยนะฮะ Specialized โอ้โหนี่เสือ full sus ก็มีนะฮะนี่ สาย full sus นะ โอ้โหรถลงเยอะจริง นะฮะ นี่นะ โอ้โหนี่ โอ้ touring นี่นะฮะ รถ touring ก็มีนะฮะรถสายเสือหมอบเสือภูเขามีครบเลย โอ้โหลงเยอะจริงๆนะฮะ คราวที่แล้วก็ลงโอ้โหมีเบนซ์มีอะไรลงไปหมดแล้วนะฮะเบนซ์ คราวที่แล้วมี full sus เบนซ์นะฮะตรงโน้น นี่พ่อค้าก็เริ่มมาแล้วนะฮะมาตั้งแต่เช้าเลยนะ <laughs> ตี 5นะฮะวันนี้ของลงเช้าเลยนะฮะต้องรีบลงเนาะก่อนเวลาเร่งด่วนเนาะเดี๋ยวตู้ใหญ่เลยนะฮะตู้คอนเทนเนอร์นะ นี่นะ ตรงนี้เสือหมอบเสือภูเขาทั้งนั้นเลยนะฮะมีพับด้วยนะมีจักรยานพับมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน นะเดี๋ยววันนี้จะพาดูสแกนดูแบบทั่วๆเลยนะฮะ เอาแบบว่าถึงอกถึงใจเลย นะแต่ละคันเนี่ย โอ้โหเนี่ยมาดูได้นะฮะที่นี่ขายส่งนะฮะขายส่งจักรยานนะฮะ เอาไปต่อยอดได้เลยนะฮะพ่อค้าเนี่ย มาซื้อแล้วก็ต่อยอด นะฮะ นี่นะฮะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ควาร์กแม่ไม่เคยเห็นเลยนะฮะเป็นวินเทจนะเสือหมอบวินเทจนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โหนี่ก็จักรยานพับนะฮะดาวฮอน มาเต็มเลยใครที่สายจักรยานพับนี่มาดูนะฮะเนี่ย นี่ก็มีนะ สายจักรยานพับก็มาดูได้นะฮะ โอ้โหนี่ พอตี้นี่ จักรยานอะไรวะเนี่ย นี่นะฮะใจแอนมาทั่วมาทั้งโลกเลยนะทั่วโลกนะฮะมาลงที่นี่หมดแล้ว นะไปพักที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็จากญี่ปุ่นก็มาที่นี่นะฮะพอตี้ นี่พอตี้ ของที่ไหนไม่แน่ใจนะฮะ ใครทราบก็บอกได้เลยนะแต่ธงชาติน่าจะเป็นเยอรมันแบบพอตี้ นะนี่เป็นจักรยานพับนะฮะ โอ้แต่ดาฮอนมาเยอะนะฮะ นี่ไฮบริดเสือภูเขา Specialized นะฮะ มีหมดนะฮะมาลงทีนึงนี่แต่ละอย่างนี่โหเอาทั้งนี่รถ10ล้อ14 นิ้วนะฮะ ล้อเล็กๆอย่างเงี้ยปั่นมันเหลือเกินนะฮะ นี่ โอ้โหนี่ โยมีเฟียสนี่ อันนี้น่าจะเป็นล็อตเดิมเนาะล็อตเดิมล็อตถ้าล็อตใหม่ส่วนใหญ่จะกองไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะกองไว้ตรงนี้โอ้เยอะจริงสวย พาไปส่องดูนะฮะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นน่าจะเป็นมินิเวโร่นะฮะ120เนาะ เรียกได้ว่ามาครบทุกสายทุกแนวเลยนะฮะ เอาใจคนทุกแนวเลยนะเฟอร์รารี่ โอ้โหนี่เฟอร์รารี่นะฮะคันนี้ เสือภูเขานะเสือภูเขาเฟอร์รารี่ คองนาโก้เฟอร์รารี่มาอีกแล้วนะเคยเห็นตอนนั้นเคยเห็นคันหนึ่ง เป็นเสือภูเขาที่จับมือกันระหว่างแบรนด์คองนาโก้กับเฟอร์รารี่ให้ของอิตาลีนะทั้งคู่เลยนะ นี่นะฮะล้อแม็กด้วยนะดูดิ ล้อผูกมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ย Aero Spoke นะฮะ Aero Spoke เนี่ยเป็นคาร์บอนป่ะ โอ้โหเป็น น่าจะใช่นะฮะคาร์บอนนะ ล้อนะฮะ นี่คองนาโก้เฟอร์รารี่ห่อมาอย่างนี้เลยนะฮะก็ห่อมาอย่างนี้นี่ดู stem ดิ โอ้โหสวยจริงๆนี่นะฮะ เป็นสเตนเลสหรือเปล่าหรือว่าเป็นอลูมิเนียมนะสวยสวยจริง นะฮะ นี่ ดูได้นะฮะมาดูได้ตอนนี้ Land Bike นะฮะมีของเข้าทุกเดือนเลยนะฮะจะมีตู้ใหญ่ๆมาลงอย่างเงี้ยแทบทุกเดือนเลยนะฮะแต่ว่าจะมีแบบล็อตเล็กๆนะ แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะฮะสัปดาห์ละ1รอบ เป็นแบบว่า ล็อตเล็กๆนะแต่ล็อตใหญ่ๆเนี่ย300กว่าคันเนี่ยคือล็อตใหญ่ๆเนี่ยก็คือมาทีเดียวเลยนะโอ้โหนี่ ล้อนี่ อันนี้คือเศษนะ <laughs> รู้ป่ะ โอ้โหนี่ โอ้ล้อคาร์บอนด้วยนะฮะดูดิ ซี่ล้อนะฮะคาร์บอน โอ้โหสปินเนจี้นะสปินเนจี้ โอ้โหนี่ นะฮะ โอ้โหดุม ดูดิ โหเด็ดจริงๆนะฮะ นี่มาอีกแล้วมอลตันนะครับ Bridgestone Moulton คันนี้ โอ้โหนี่ Bridgestone Moulton นะฮะ คันนี้เป็นรถ high-end เลยนะ นี่นะฮะ ชิโน่105รุ่นเก่านะตรงนี้กดเร็วด้วยนะ นี่นะ โอ้โหมาเยอะแยะเลยนะ อันนี้จะเป็นตัวโช้คนะโช้ค อือหือ นี่นะฮะ Brompton โอ้ Brompton ก็มีนี่ Moulton เอ่ย Brompton เอ่ยนะฮะ Brompton นี่ Brompton ทางนี้ นี่นะฮะสีดำสีดำด้วยนะ Made in England เลยนะฮะคันนี้ โอ้ยมีรถระดับนี้มานะฮะ นี่นะฮะ Brompton โอ้โห อันนี้ England นะอันนี้น่าจะเป็นจากจีนนะฮะแต่คันนี้ England เลย Brompton นี่นะฮะ เขียนไว้เลยนะ Made in England นะก็คืออังกฤษเลยนะของอังกฤษเลย นี่ จะมีรถสเปคดีๆอย่างนี้มาเยอะเลยนะฮะ โอ้หนูก็ Brompton เหมือนกันไงข้างในสีแดงนะฮะโอ้วันนี้มีหลายคันนะ Brompton มาหลายคัน หลายคันเลยนะฮะ โอ้โหเรียกว่า จุใจจุใจจริงๆวันนี้ แล้วก็มีรถแปลกๆรถนอนขับรถนอนปั่นอะไรอย่างเงี้ย มีนะฮะ half bike นะครึ่งหนึ่งของ bike เหรอ เนี่ยพับแบบนี้มาเยอะเลยนะ นะโอ้โห คันนี้ก็สวยนะสีขาวเนี่ย อะไรเนี่ย Santa Cruz Santa Cruz Santa Cruz นะฮะ Santa Cruz Santa Cruz เด้ โอ้โหนี่ถ่ายชมกันนะถ่ายชมกันรถดีๆกันเลยนะ นี่สภาพมาอย่างนี้เลย นิดหน่อยนะไม่มีปัญหาอะไร นี่ล้อนะฮะนี่อันนี้เป็น เฟรมนะฮะ โอ้โห เป็น full sus น่าจะพับนี่นะฮะ เป็นรถ พับตวัดนะของหลุยป่ะ เจไดตัวหลุยกานัวนะฮะ ตัวพับ ขาไก่พับตวัดหน้านะ โอ้โหนี่ล้อ โอ้ยแต่ละคันนี้นะ สุดๆ เดี๋ยวพี่แลนยังยุ่งอยู่นะฮะยังไม่มีเวลาคุยนี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าก็มีวันนี้ โอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้าหลายคันเลยมือสองนี่ นะฮะสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากญี่ปุ่นนะ โอ้โหนี่ สกูตเตอร์นะสกูตเตอร์ญี่ปุ่นก็มา เป็น disc ด้วยนะฮะล้อ disc ด้วยนะ นี่นะฮะ โอ้โห เพียบเลยนะฮะเพียบเลย โอ้นี่จักรยานพับนะฝั่งนี้ โอ้นี่เยอะจริง โอ้โหนี่ โอ้เปอร์โยนะฮะนี่เบอร์ดี้ก็มานะฮะนี่ขาไก่นะ พวก BD1 นะฮะ BD1 เขาจะมีป้ายมาอย่างนี้เลยนะมีติดมาอย่างนี้เลย นี่นะฮะเขียนว่าอะไรไม่รู้นะ นี่500 100อะไรก็ไม่รู้นะฮะภาษาญี่ปุ่นนะ นี่เคดาวฮอน KT ก็มีมานะฮะนี่ KT นี่ KT นะฮะ โอ้โหมากันแบบกระหึ่มกระหน่ำเลย นี่นะ นี่เทิร์น นี่เทิร์นนะฮะเทิร์น แล้วก็ฮิตนะฮะนี่ ตามฮิต D6 โอ้โหคันนี้นี่คันนี้ โอ้โหคันนี้นี่สุดยอดจริง เทคนะฮะโอ้โหเทคเลยนะเนี่ย เสือหมอบคาร์บอนนะฮะเนี่ย เทคนะฮะ โอ้โหนี่ดูล้อนะฮะล้อ โอ้โหนี่ กำลังเลือกกันอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวคุยกับพี่แลนหน่อยดีกว่า